เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ อยู่ผม AmbatchNeko คนเดิมครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวของอีกแล้วนะครับ ก็มันมาคลิปนี้ ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ผมก็เลยมารีวิวของที่ผมใช้อยู่แล้วกัน เนี่ย ของที่ผมจะมารีวิวอันแรกก็นี่ครับ เดี๋ยวเอาแมสออกก่อน ของรกหน่อยนะครับ โต๊ะของผมเนี่ย เนี่ยครับไมค์ผมใช้ก็คือเจ้า Oker M แปดแปดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส โฟกัสดิฮัลโหลลูกชายเออโฟกัสนี่นี่นะครับ Oker M แปดแปดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวไมค์ผมใช้อยู่ ซึ่งไอ้คลิปนี้ไม่มันยังไงอะคลิปนี้มันมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะไอ้ข้างบ้านมีนี่ครับมีงานนะครับก็เลยเสียงรบกวนนิดนึง ส่วนเมาส์เดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน นี่คือสภาพกล่องที่ผมสั่งจาก Lazada เดี๋ยวเราเอาไมค์ออกก่อน อย่างแรกแล้ว กล่อง ไม่เรียบ คุณดูสภาพกล่องดิโอ้ยฝุ่นฝุ่นเยอะหน่อยครับดองไว้นาน สภาพกล่องโคตรเน่าจะกระผ่านสนามรบมาที่ไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวกล่องนี้เปิดไงวะ เดี๋ยวเขาจะเปิดข้างในเลยนะครับสภาพกล่องข้างนอกนี่นี่คือดีแล้วนะครับดีโคตรๆอย่างเละเลยเปิดตรงนี้เปิดเข้าไปปุ๊บถ้าผมซื้อมาก็ข้างในของเขาแพ็คครบหมดแล้วมีพวกไอ้ขาตั้งไอ้แล้วก็ไอ้ขายึดยึดไอ้ไม้นะครับแล้วก็มีนี่ไอ้มาเรียกว่าไอ้ขายึดยึดไม้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันก็มีสายเนี่ยสายไม้ครับสายไม้ไอ้ของไอ้แจ็คแจ็คสามจุดห้ามิลนะแล้วก็ข้างในกล่องก็ถ้าผมถ้าผมเปิดใช้งานมาก็ของข้างในครบทุกอย่างแล้วข้างในก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มีไอ้ไฟแค่เนี้ยไอ้วัดแคชชิ่งอะไรไม่รู้หมายว่าวัดไอ้เสียงมานะครับว่าเสียงมันได้มาดังมาจากนี่ครับข้างไอ้ข้างหน้าโลโก้นะครับเนี่ยไว้มันก็ถือว่าใช้ได้นะแล้วก็มันจะมีขาอ๋อเฮ้ยขาไฟมันจะมืดหน่อยนะมันสว่างได้แค่นี้แล้วแล้วก็จะมีไอ้ขาตั้งไอ้มันมันคืออะไรวะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็บอกผมด้วยใครใช้ไม้รุ่นนี้ก็ช่วยบอกผมด้วยแล้วแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นนี่นะครับที่กรองฝุ่นนะฟิลเตอร์ซึ่งมันเอาไว้ทำอะไรไม่รู้ผมก็เลยไม่ได้ใส่นะครับไอ้ฟิลเตอร์นี้เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรได้ผมก็เลยไม่ใส่แล้วกันใส่ปุ๊บแม่งมันเกะกะสายตาผมอะ จริงครับ ให้ผมใช้มา เดี๋ยวอันนี้ ไอ้ Oker ไมค์ที่ผมใช้แล้วผมซื้อมาจาก Lazada นะครับราคาที่ผม ซื้อมาได้ก็ประมาณหกร้อยกว่าๆมั้งครับอันนี้ผมก็ไม่ชมกัน ก็ไอ้ไอ้ร้านที่ผมซื้อก็จำได้แล้วอันนี้ซื้อมานานแล้ว ซื้อมาประมาณได้หกเดือนแล้วเกือบ ครึ่งปีนะครับถ้าจำไม่ผิด ราคาประมาณหกร้อยผมก็จำได้แล้ว ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับไมค์ตัวเนี้ยโอ้โดยรวมนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับไมค์ตัวนี้ ถือว่าดีเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องเดี๋ยวเก็บไว้ที่เดิมก่อน อึ๊บมันจะมึนหน่อย สบายสักที เออ ก็ยังชั่วหน่อยพี่ชายเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไมค์ไอ้เก็บเมาส์ที่นี่เดี๋ยวเมาส์อันนี้เดี๋ยวผมค่อยรีวิวคลิปหน้ากันนะครับแล้วก็คลิปคลิปต่อไปก็ผมจะมารีวิวโต๊ะคอมอีกรอบนึงนะครับเป็นโต๊ะคอมเวอร์ชันสองครับ นี่เมาส์รองท็อปของไอ้ HyperX นะครับเดี๋ยวค่อยรีวิว <laughs> ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผม test เสียงในไมค์ตัวนี้ให้ดูนะครับโอเคไป
โอเคนะครับ ก็มาอยู่ในไมค์ของผมนะกับหน้าจอดูบุ้งโง่ๆของผมอีกแล้วนะครับ ก็อันนี้เสียงที่ผมได้ยินนั่นเป็นเสียงมาจากไมค์ Oker เอ็ม แปดแปดเจ็ด นะครับ ก็เสียงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน อืมก็เสียงก็ใช้ได้อยู่นะ เวลาผม cast ก็ผมจะใช้ไมค์ตัวนี้ cast อะ cast แล้วก็คุยในพวกเพื่อนใน Discord อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนวิธีตั้งค่าก็ ยังไงดี คือช่วงแรกเสียงมันแบบมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆครับแต่ผม ลองไปตั้งค่าใน driver เสียงก็ ไม่มีปัญหานะครับ คือแบบเสียงรบกวนแบบหายไปเลยนะครับ ส่วนวิธีตั้งค่าก็นี่ครับ เดี๋ยวสอนตั้งค่าเลยกันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันเข้าที่ Control Panel หรือแผงควบคุมนะครับ เข้าไป แล้วก็เราเข้าตรง มันจะเป็น มันจะเป็น driver การเสียงมันชื่อว่า Realtek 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 เอ้า Realtek อยู่ไหนวะ ไม่ได้อยู่นี่เหรอ เออ เดี๋ยว ปรับตรงไหนวะ ลืม ดับเสียงอันนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ ออกก่อนออกก่อน ที่ขวาแล้วก็เปิดตั้งค่าเสียง ใช่ไหมวะ จำไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวตั้งให้ดูแล้วเนี่ยเสียง เสียงไม่มีปัญหาแล้ว เสียงก็ชัดแจ๋วกระเจียวเรืองแสงดิ เฮ้ย ปรับตรงไหนวะ ลืม โทษด้วย พอดีไม่รู้แล้ว ลืมละ ให้ผมจำได้มันปรับใน driver เสียงมันนะครับ โอเค งั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็มาแค่รีวิวของนิดๆหน่อยๆครับ ก็ ก็เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ สู่ หนึ่งพัน sub ด้วยกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไซยูนาระ。